อุปสรรคชิ้นใหญ่ที่ขวางกั้นคนส่วนใหญ่ไม่ให้สร้างสรรค์ผลงาน ไม่ใช่การขาดไอเดีย เวลา หรือพรสวรรค์ แต่คือความกลัวว่า ถ้าทำออกมาไม่ดีพอก็อย่าทำเลยดีกว่า ความหลงใหลในความสมบูรณ์แบบนี้เองที่กำลังฆ่าความคิดสร้างสรรค์ตั้งแต่ยังไม่ทันได้เกิด ความสมบูรณ์แบบคือศัตรูตัวร้าย ความสมบูรณ์แบบไม่ใช่การผลักดันให้เราดีขึ้น แต่เป็นกรอบป้องกันความล้มเหลวที่ทำให้เราปลอดภัย และความปลอดภัยนี่เองคือศัตรูการเติบโต ลองนึกถึงตอนเป็นเด็ก เราวาดรูปก้างปลา ร้องเพลงเพี้ยน หรือเล่าเรื่องไม่เป็นเรื่อง แต่กลับภูมิใจในสิ่งเหล่านั้น แต่เมื่อโตขึ้น เรากลับเรียนรู้ที่จะไม่มั่นใจ และเลือกที่จะไม่สร้างอะไรเลย ดีกว่าต้องเสี่ยงสร้างผลงานที่ไม่ดีพอ ยอมรับความห่วยคือจุดเริ่มต้นของความเยี่ยม ผลงานที่แย่ไม่ใช่ขั้วตรงข้ามของผลงานที่ดี แต่มันคือบันไดขั้นแรกที่พาเราไปสู่จุดนั้น ศิลปินทุกคนที่คุณชื่นชม ล้วนเริ่มต้นจากการสร้างผลงานที่แย่มาก่อนทั้งสิ้น เพราะเราไม่สามารถแก้ไขหน้ากระดาษที่ว่างเปล่า หรือปรับปรุงสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงได้ ผลงานที่แย่ของคุณในวันนี้อาจเป็นแรงบันดาลใจให้ใครอีกคนกล้าที่จะเริ่มต้น และที่สำคัญที่สุด มันดีกว่าความว่างเปล่าของคนส่วนใหญ่ที่เอาแต่รอ แค่เริ่มต้น เริ่มให้เล็ก เริ่มให้ไว เริ่มแบบไม่สมบูรณ์แบบ ระยะห่างระหว่างการไม่ทำอะไรเลย กับการสร้างสิ่งที่ยังไม่ดีนั้น ห่างไกลกันมาก แต่ระยะห่างระหว่างสิ่งที่ยังไม่ดีกับสิ่งที่ยอดเยี่ยมนั้น ใกล้กันนิดเดียว ซึ่งก็คือการลงมือทำซ้ำและฝึกฝน เริ่มต้นอย่างน่าเกลียด เริ่มต้นเล็กๆ เริ่มต้นอย่างไม่สมบูรณ์แบบ ลงมือทำไอเดียที่อยู่ในหัวมานาน ไม่ว่าจะเป็นการเขียนเรื่องสั้น อัดเพลง วาดรูป หรือสร้างแอป สร้างมันอย่างแย่ๆ สร้างมันอย่างรวดเร็ว สร้างมันก่อนที่คุณจะคิดทัน เพราะการลงมือทำทันทีคือวิธีเดียวที่จะเอาชนะเสียงในหัวได้ ไอเดียเจ๋งๆ หลายอย่างก็เริ่มต้นจากแนวคิดที่ดูแย่ในตอนแรกเช่นกัน Sonic คือเม่นสีน้ำเงินใส่รองเท้าผ้าใบที่วิ่งเร็วมาก Angry Bird คือโยนนกใส่หมู ไอเดียเหล่านี้ไม่มีความหมายในตัวเอง จนกระทั่งมันถูกนำไปลงมือทำซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนกลายเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยม ล้มเหลวให้เร็ว เรียนรู้ให้ไว กุญแจสำคัญคือการเปิดรับคำวิจารณ์ให้เร็วที่สุด อย่ารอให้ผลงานสมบูรณ์แบบก่อนจะให้ใครดู ทดสอบไอเดียตั้งแต่ยังเป็นแค่ตัวอักษร เขียนภาพรวมของงานแล้วยื่นให้คนอื่นพร้อมบอกว่า ช่วยดูให้หน่อย พอดีเพื่อนฝากมาดู แต่เราว่ามันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ วิธีนี้จะทำให้คนกล้าวิจารณ์คุณอย่างตรงไปตรงมา ล้มเหลวตั้งแต่บนกระดาษ ทดสอบไอเดียและกลไกต่างๆ บนกระดาษก่อนที่จะเริ่มลงมือทำจริง เพราะยิ่งคุณล้มเหลวช้าเท่าไหร่ ต้นทุนในการแก้ไขก็จะยิ่งสูงขึ้น และโอกาสแก้ไขก็จะน้อยลงเท่านั้น ทุกความล้มเหลวคือโอกาส อย่ามองว่าไอเดียของคุณมีค่าเกินกว่าจะถูกวิจารณ์ สิ่งเดียวที่สำคัญคือผลงานสุดท้าย ทุกความผิดพลาดระหว่างทาง คือโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาทุกครั้ง บทสรุป ทิ้งความสมบูรณ์แบบแล้วลงมือทำ เลิกยึดติดกับภาพผลงานที่สมบูรณ์แบบในหัว แล้วยอมรับการเริ่มต้นที่ไม่สวยงาม เพราะการสร้างสรรค์คือกระบวนการของการเรียนรู้และปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง การยอมรับความล้มเหลวตั้งแต่เนิ่นๆ คือหนทางที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการพัฒนาผลงานของคุณให้ดีขึ้น โลกไม่ได้ต้องการคนที่รอคอยความสมบูรณ์แบบ แต่ต้องการคนที่กล้าลอง กล้าล้มเหลว และกล้าสร้างสรรค์ แม้จะเริ่มต้นได้ไม่สวยงามก็ตาม